สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่สามสิบเก้าแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงจะห้าโมงแล้วที่จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้จะพาเพื่อนมาดูก็คือ ผมได้เตรียมแปลงปลูกกล้วยไว้แล้วก็กะว่าเดี๋ยวต้นพันธุ์มาเรียบร้อยก็จะลงพร้อมๆกันนะที่ไหนได้ครับ ฝนหลงหลงฤดูมา เล่นสนามเต็มรูเลยครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูลูกไก่ครับคอกแรกของฟาร์มผมนะครับที่ผมเพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับ แม่ดำสร้อยทองนะครับกับพ่อเงือก นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดู หลุม <laughs> ที่ผมเตรียมแปลงไปปลูกกล้วยก่อน และที่นี่ตกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ที่นู่นตกตกแบบว่าหนักแล้วที่นี่แบบบวกสองเข้าไปเลยครับแบบ แน่นอนครับ ครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ต้องหยุดก่อนเลย นี่ครับ โอ้โหแบบตก ตกเอาเป็นเอาตายนะครับเนี่ยเมื่อวานก็ทั้งวันเนี่ยครับ ผมก็เลย ต้องต้องต้องหยุดการปลูกก่อน ที่ขุดไว้ที่ทีแรกว่าจะขุด ต้องปลูกตั้งนานแล้วทีนี้ว่าต้นพันธุ์ยังมาไม่พร้อมกันผมก็เลยยังไม่ไม่ปลูกก็เลยว่ารอทีเดียวคือขุดปลูกให้พร้อมๆกันนะครับเนี่ยเนี่ยครับ หมดเลย น้ำเต็มรูเลยครับ เนี่ยครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันมันตกมาจริงตกหนักจริงแต่ว่า น้ำมัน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 ซึมมันลงเร็วมากก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆ ที่ผมเตรียมแปลงไว้ ก็ต้นพันธุ์ก็สั่งเขาไว้ก็ยังเพิ่งมาครับก็เลยกะว่าจะปลูกที่ไหนได้ฝนตกมาแบบ จังหวะไม่ดีครับ เนี่ยครับ หมดเลย ก็กะว่าเดี๋ยว ให้ น้ำแล้วก็พื้น พื้นให้มันหายเฉอะแฉะหน่อยผมก็จะลงกล้วยทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หมดเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูไก่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ที่ เป็นก๋อยพัฒนาครับ นี่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงผสมก็ช่วงเข้าช่วงถ่ายขนผมทำตัวทำเนื้อทำตัวให้เขาสมบูรณ์ครับให้เขากินดีอยู่ดี นะครับส่วน ส่วนพ่อพันธุ์ที่เพาะนี่ก็นี่เลยครับ นี่ชุดนี้เลยที่ ออกลูกไว้แม่หนึ่งแล้วแล้วก็ เอ่อแม่ แม่ตัวนู้นครับตัวนู้นนู้นนี่ครับนี่ครับตัวเนี้ย ก็ไข่ไปเก้าใบแล้วก็จะขึ้นรังเห็นจะทำท่ากกแล้วนะครับก็ สี่แม่นี้ก็ พอขึ้นรังเสร็จ ก็จะมีอีก ประมาณห้าหกเจ็ดแปดแม่ครับที่ว่า เทพโสภาฟาร์ม แบ่งปันสายพันธุ์มาให้อันนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็คือเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์อย่างเดียวเลย ก็กินอิ่มนอนหลับ นะครับเนี่ยครับ นี่เลย ไอ้นุ่นที่บางบางคนเห็นไม่ใช่แล้วนะครับก็คือเอาไว้ให้เขาพักตอนแบบมีแดดกลางวันเพราะว่าตอนเนี้ยผมยังยังยังไม่ได้ล้อมไปจากตรงมาจากตรงเนี้ยครับผมจะล้อมอ้อมไปนู่นแล้วก็วกตรงเสาไฟแล้วก็วกกลับมาผมยังไม่ได้ทำครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันตกตกอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่ว่าเทพโสภาให้ผมมานะครับ ส่วนแนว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 ตอนนั้นผมลงกล้วยไปแล้ว เพราะว่าตรงนี้ไม่ไม่ผมลงผมผมลงไปแล้วตรงนี้ขุดปลูกได้นะครับเนี่ยครับที่พาไปดู เนี่ยครับ เนี่ยครับที่ผมปลูกกล้วย เนี่ย ปลูกกล้วยไป มีมะลิอ่องกับปักช่องห้าศูนย์ครับชุดนี้ ผมปลูกไป ครับแล้วก็เดี๋ยว ส่วนฟักทองก็ยังได้เก็บได้กินอยู่นะครับเพื่อนๆก็ยังไม่หมด ที่รอดจากน้ำท่วมเมื่อ ช่วงฤดูฝน เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับ ฟักทอง ตอนนี้แบบหญ้าเขียวขจีมาก ก็คิดว่าไก่ที่เราจะปล่อยมาเดินแถบนี้ก็จะสมบูรณ์ ร่างกายดีก็นี่เป็นฟักทองที่ปลูกปลูกไปนะครับ ก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างอันนี้ก็เป็นนี่ครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่เลยนี่ครับนี่ก็ผมก็ ที่มีเมนูก็ เก็บกินเก็บ แจกมั่ง ไม่ค่อยได้ขายนะครับมีอะไรก็เหมือนกันแลกๆกันกิน นะครับ อันนี้ก็จะพาไปดูลูกไก่คอกแรกชุดนี้ เอ่อไข่มาทั้งหมดแปดใบครับเพราะว่าที่แรกก็จะไม่เอา ไปไปมาก็ เอาวะได้เท่าไหนก็เอาก็เลยว่า เพราะมันเคยไข่จากที่เก่ามา แล้วผมไม่ได้เอาไข่เก่ามาทีนี้ ตอนนี้ผมก็ทีแรกว่าเอ๊ะจะทำเป็นที่แบบอบลูกไก่ก็ มันนึกขึ้นได้ครับผมมีรองส้วมอยู่ ผมก็ใช้นี่เลย เนี่ยครับรองส้วม เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็แบบไม่ง่ายแล้วก็ผมก็เอาขี้ขี้แกบลง แล้วก็เดี๋ยวสัก วันสักวันสองวันหรืออะไรเงี้ยถ้าขี้มันเริ่มเยอะอะไรผมก็จะเอาขี้ขี้แกบออกกวาดใหม่แล้วก็เอาขี้แกบใส่ใส่อีก พอมันมันมีนั่นอะไรต่ออะไรก็ผมก็จะเอามาใส่ต้นไม้ก็เออ ก็แล้วก็พื้นใต้ล่างนี่ผมเอาฝาฝารองส้วมนะ ฝาฝาส้วมอ่ะ เอาเอามาลองก่อน แล้วก็ส่วนกระเบื้องนี่มันใช้สองแผ่น มีแผ่นใส แผ่นใสแผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นทึบแผ่นทึบแผ่นหนึ่งนะทีนี้ว่าวันนี้ผมเปิดเปิด เปิดให้มันแบบ เพราะว่าผมไปเอาขี้แกบมาเนี่ยเป็นขี้แกบเก่าไม่ใช่ขี้แกบใหม่ครับไปเอาจากบ้านเพื่อนบ้านมาอันนี้ก็จะเป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นหัวอาหารลูกลูกไก่ ส่วนตัวแม่เขาผมก็จะใส่พวก ข้าวผงข้าวเปลือกผสมไปด้วยครับนี่ครับเนี่ยแม่เขาก็กินด้วยนะครับชุดนี้ได้ได้ทั้งหมดหกตัวก็เป็นพ่อชุดเงือกนะครับ นี่ครับตัวนี้ได้ได้ทั้งหมดหกตัวส่วนแม่นี่เป็นแม่ดำสร้อยทองนะครับ ตัวนี้ให้ลูกดีครับ ก็บางคนถามว่าสายอะไรก็ มุดมัดกัดตีครับพวกสายก๋อยบดบี้ทุบหลังอะไรพวกนี้ครับไม่ได้ทำพม่านะครับ ก็เดี๋ยว ลูกโตอะไรต่ออะไรก็ยังไม่รู้ว่าจะเออจะรอดปักเหี่ยวปักกาไปสักกี่ตัวนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เกิดเขาเจ็บเขาป่วยอะไรขึ้นมาเดี๋ยวก็ครบเจ็ดวันผมก็ทำวัคซีนครับมีพวกนิวคาสเซิลฝีดาษนะครับแล้วก็หลอดลมนะครับ ผมก็จะทำวัคซีนเดี๋ยวให้ให้ได้สักเจ็ดวันก่อนนะครับ นี่ครับเพราะว่าลูกไก่เพิ่งเพิ่งเกิดมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับที่ที่ลงรังลงมานะครับเสียไปสองใบ ได้ลูกหกก็โอเคครับคอกนี้ยังไม่ยังคือยังไม่มา ผสมอยู่กับผมทีแรกก็คือผมยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งผมก็เลยว่าทีแรกก็จะไม่เอาทีนี้ไปไปมาเออเอาก็ได้วะ ก็มาอยู่กับผมตัวผู้มันก็ปี้ดีครับปี้ตัวนี้ก่อนก็เลย เดี๋ยวก็คงจะมีมาเรื่อยๆนี่ครับผมก็มีคือผมก็คิดว่าเออเฮ้ยใช้รองส้วมนี้ก็ประหยัดดีเหมือนกันเพราะผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ค่ำคืนผมก็เอา มีหลังคาให้มาให้เขาอะไรเขาแล้วก็ก็เหมือนว่าให้เขาได้อบอุ่นอยู่อยู่ตลอดนะครับเนี่ยครับเขาก็พื้นที่ก็ไม่ถึงก็แคบจนเกินไปก็พอได้ครับ ก็ บางคนก็คงจะทำเหมือนอย่างนี้นะครับทีนี้ผมก็มีวัตถุ อยู่แล้วก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ครับก็ ถ้าดีก็ผมก็ใช้ตลอดนะครับส่วนไฟบางคนว่าทำไมไม่มีไฟอบก็ ผมก็ว่าบางทีกลางวันมันก็ได้ กองแสงลงมาในหลังคาใสเราเนี่ยแต่ไม่ถึงกับใสมากนะ หลังคาพลาสติกอะ่ะผมว่ามันก็อบอุ่นอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็ยังไงก็ มีความเคลื่อนไหวอะไรต่อเนื่องเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามและรับชมนะครับอาจจะ สาระบ้างไม่สาระบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คลิปบ้านๆครับก็ ยังไง เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ